สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมพรหมพงษ์ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูพระนอกตำรานะครับ สมัยก่อนมันมีเรื่อง มีการเล่าให้ฟังว่ามีการสร้างพระชุดนี้ครับ แต่ว่าสร้างน้อย เห็นคนเฒ่าคนแก่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ พระที่ว่าคือ พระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินครับ ในเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมาก็คือ พระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินมีการสร้างและ สร้างจริงครับ ขนาดของพระตามเรื่องเล่านะครับ ตามคนที่เล่าให้ฟัง ขนาดของพระก็ประมาณ ใหญ่เท่าๆกับ สามองค์ในพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ ความใหญ่นะครับ ความใหญ่ก็เท่าๆกับ พระพิมพ์นิยม3องค์รวมกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตามเรื่องเล่ามานะ พระนอกตำรา ในวงการเขาไม่ยอมรับนะครับ แต่ถ้าใครดู เนื้อพระหลวงพ่อเงินเป็นนะครับ องค์นี้ก็จะดูแบบ ดูใช่เลยนะครับ วิธีการแกะพิมพ์ก็แกะพิมพ์มาจาก ช่างคนเดียวกันนะครับเห็นไหม เวลาตะแคงข้างก็จะเห็น เหมือนหน้าหลวงพ่อเงิน ดูบริเวณนี้นะฮะ ดูจาก นี่ลงมา จมูก เหมือนการแกะหน้าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเลย ประมาณนั้น ทีนี้ เราก็มาดูว่าเอ๊ะทำไม เขาถึงมีเรื่องเล่าแบบนั้นกัน ก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเราก็เกิดทีหลังเนาะ เพียงแต่ว่า พอได้องค์นี้มาผมก็ ดู ทุกท่านดูนะครับ ดูแถวๆนี้ ถ้าคนดูพระ หลวงพ่อเงินบ่อยๆ จะรู้ได้ทันทีว่าเนี่ยคือเนื้อทองผสมแบบของหลวงพ่อเงินนะ เนื้อทองผสมแบบหลวงพ่อเงินนะครับ อีกกระทั่งในซอกในหลืบแถวนี้ครับ ก็จะมีพวกคราบเบ้าคราบอะไร คราบเบ้านี่ต้องแห้งสนิทเลยนะฮะ ตามหลุมตามอะไรแถวนี้ ก็จะมีคราบเบ้า โดยเฉพาะในหลุมตรงนี้นะ คราบเบ้าที่แห้งแห้งสนิท ดูข้างหลังยิ่งใช่เลยครับ หลวงพ่อเงิน เหมือนหลวงพ่อเงินเลย ครับผมวิธีการดูพระพิมพ์นี้ของผมก็คือ ตำหนิพิมพ์นะครับ ก็ตำหนิพิมพ์ก็ ดูเองนะครับอันนี้ไม่มีในตำราก็คือมันจะมีเส้นสองเส้น ลากผ่าน ดวงตาด้านซ้ายขององค์พระ ลงมาถึงตรงนี้ เส้นสองเส้นนะฮะ ก็ตำหนิพิมพ์ก็มีแค่นั้นเพียงแต่วิธีการแกะพิมพ์ของพระสังกัจจายน์องค์นี้เป็นวิธีการแกะพิมพ์แบบแกะพิมพ์เหมือนหลวงพ่อเงินเลยฮะ ตรงนี้จะเป็นสันเล็กๆเนี่ย ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับเพราะว่าพระนี่เป็นพระนอกตำราเพียงแต่ว่าถ้าเกิด คน ท่านใดนะ ดู แล้วก็ได้ดูได้ส่องพระหลวงพ่อเงินมาบ่อยๆนะจะรู้ว่า เนื้อทองผสมของหลวงพ่อเงินจะเป็นยังไง นะ จริงๆแล้วผมมีสององค์อีกองค์หนึ่งไม่ อีกองค์หนึ่ง ไม่อยากจะระบุว่าแท้นะครับเนี่ย มันเป็นสำริดเงิน แต่ จุดสังเกตที่ว่าที่มี เส้นอยู่ตรงนี้ฮะ องค์สีดำนี้จะไม่มี ตรงนี้ และวิธีการแกะพิมพ์ก็คนละอย่างนะ องค์ นี้ยังไม่ ผมคิดว่าไม่น่าจะแท้นะน่าจะเป็นการล้อพิมพ์ตั้งแต่ยุคเก่า แต่ถ้าเป็นองค์นี้ครับดูง่ายเลยนะครับ เนี่ยดูใต้ฐาน ดูข้างหลัง ดูข้างนะ ครับผมพระนอกตำราครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ